ព័ត៌មានបន្ទាន់បងប្អូនជួយ share វីដេអូនេះទាំងអស់គ្នាខ្ញុំមកបកស្រាយបន្ថែមពាក់ព័ន្ធនឹងព័ត៌មានដែលថា
โอ้ ถึงกับต้องลองอีหยังวะกันเลยนะครับล่าสุดเขมรมีการออกมาทำคลิปสยบข่าวลือว่าประเทศไทยเนี่ยปิดน่านฟ้าซะอย่างนั้นเพราะบอกว่าตอนนี้เรายังคงเดินทางไปทำงานที่ประเทศไทยกันได้อยู่ ผ่านการนั่งเครื่องบิน เดี๋ยวนะ ปากพวกมะลึงเนี่ยบอกว่า Don't Thai to me ไม่ใช่เหรอวะ นี่ยังจะบินมาทำงานบ้านกูอีกเหรอครับเนี่ยไอหัวครก ก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแย้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ อย่าลืมนะทุกๆคน ช่วงนี้หมอนโซโลมอนมีโปรโมชั่นอยู่นะจ๊ะซื้อ1แถม1กันไปเลยไม่ว่าจะเป็นการจับคู่ระหว่างหมอนกับหมอนหมอนกับหมอนข้างหรือว่าซื้อหมอน2ใบแถม1หมอนข้างกันไปเลย วัสดุเนี่ยทำมาจากเส้นใยโพลีเอสเตอร์สามารถนำไปซักในเครื่องซักผ้าได้ โดยที่ไม่เสียรูปทรงนะครับ และถ้าใครที่มีปัญหาปวดไหล่ปวดบ่าปวดคอหมอนโซโลมอนก็ช่วยท่านได้เพราะออกแบบมาให้เข้ากับสรีระของคนไทยทุกคน และถ้าใครที่ชอบ feel หมอนตามโรงแรมอะไรแบบนี้ก็ต้องบอกว่าหมอนโซโลมอนนี่แหละเพราะเป็นหมอนที่โรงแรม5ดาวในไทยส่วนใหญ่นั้นเลือกใช้กันนะจ๊ะใครสนใจก็จัดกันไปเลยคนละ10ถึง20ชุด และส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็จะมาเล่าเรื่องราวที่ตอนนี้คนเขมรเขากำลังให้ความสนใจกันเป็นอย่างมาก โดยย้อนกลับไปเมื่อวานที่ผ่านมานะครับอยู่ดีๆมันก็มีข่าวลือออกมาเรื่องนึงนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยได้มีการปิดน่านฟ้าห้ามคนเขมรบินเข้าไปที่ประเทศไทยโดยเด็ดขาดนะครับซึ่งก็รวมถึงห้ามให้คนเขมรเนี่ยบินออกจากประเทศไทยด้วยนะครับซึ่งนาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ข่าวนี้เนี่ยมันถูกปล่อยออกมาจากทางฝั่งกัมพูชาหรือว่าทางฝั่งไทยกันแน่ เพียงแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือโอ้โหคนเขมรนี่ออกมาร้องไห้ร้องห่มกระจองงอแงกันแทบจะทั้งประเทศเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ว่าพวกเขาเนี่ยกลัวเหลือเกินว่าจะไม่ได้เดินทางเข้ามาทำงานที่ประเทศไทย หรือบางส่วนก็บอกว่าการปิดน่านฟ้าของประเทศไทยเนี่ยมันก็ถูกต้องแล้วเพราะจะได้ป้องกันไม่ให้ไอ้พวกคนเขมรที่มันไม่มีหัวคิดเนี่ยบินเข้าไปทำงานที่ประเทศไทย พวกเขาทำกับเราขนาดนี้พวกเขาดูถูกเราขนาดนี้แต่ทำไมยังคงมีไอ้พวกคนเขมรบางคนกล้าที่จะเดินทางไปทำงานที่นั่นหรือก็มีคนเขมรบางคนนะครับซึ่งก็ไม่น่าจะมีเงินซื้อตั๋วเครื่องบินหรอกมีการออกมาบอกเลยนะครับว่าโอ้อยู่เขมรเนี่ยดีกว่าตั้งเยอะ จ้างให้ก็ไม่ไปหรอกประเทศไทยไม่เห็นจะมีอะไรน่าสนใจเลยวัดอังกอร์ก็ไม่มีสู้กัมพูชาก็ไม่ได้ที่นี่มีกำแพงสารพัดนึกนะเว้ย ซึ่งสำหรับเรื่องการปิดน่านฟ้าอะไรแบบนี้เนี่ยเอาตรงๆคนไทยแทบจะไม่ได้สนใจเลยนะครับว่ามันจะปิดหรือมันจะเปิดแตกต่างกับคนเขมรเป็นอย่างมากโอ้โหพวกเขาเนี่ยให้ความสนใจกับข่าวนี้กันทั้งประเทศปากเนี่ยบอกว่า Don't Thai to me ไม่ต้องการเดินทางมาทำงานที่ประเทศไทยแต่ให้ความสนใจข่าวนี้กันทั้งประเทศซะอย่างนั้นคิดดูพวกเขาให้ความสนใจข่าวนี้กันขนาดที่ว่ามันมีคนเขมรหลายต่อหลายคนได้มีการออกมาทำคลิปว่าไอ้ข่าวที่ว่าประเทศไทยปิดน่านฟ้าเนี่ยมันเป็นข่าวปลอมโดยเฉพาะพวกบริษัทจัดหางานที่จัดให้คนเขมรมาทำงานที่ประเทศไทยเนี่ยโอ้โหอันนี้ตัวดีเลยรีบตาลีตาเหลือกออกมาแก้ข่าวกันใหญ่เลยนะครับว่าข่าวลือที่ว่าประเทศไทยปิดน่านฟ้าเนี่ยมันเป็นข่าวปลอมเว้ยตอนนี้คนเขมรทุกคนเนี่ยยังคงไปทำงานที่ประเทศไทยได้ตามปกติเพียงแต่ตอนนี้ที่มันเปลี่ยนไปก็คือการเดินทางไปทำงานที่ประเทศไทยมันจะไม่ใช่เรื่องง่ายๆเหมือนสมัยก่อน เพราะตอนนี้ประเทศไทยพวกเขาเข้มงวดมากๆถ้าหากเราเอกสารไม่เพียงพอเนี่ยพวกเขาก็จะไม่อนุญาตให้เราเดินทางไปทำงานไปที่นั่นเพราะฉะนั้นทุกๆคนถ้าอยากเดินทางไปทำงานที่ประเทศไทยจะต้องทำเอกสารให้มันครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นพาสปอร์ตไม่ว่าจะเป็นวีซ่า พวกบริษัทจัดหางานเขาก็มีการทำคลิปชี้แจงเอาไว้ประมาณนี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับทางฝั่งประเทศไทยเนี่ยกรมอากาศยานของไทยเราก็มีการออกมาล่อนจดหมายฉบับด่วนจีออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ปิดน่านฟ้านะครับทุกอย่างยังคงเป็นปกติประเทศไทยยังคงทำตามข้อตกลงระหว่างประเทศของทุกประเทศในอาเซียนอยู่เหมือนเช่นเดิม ซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอ้ข่าวปลอมที่บอกว่าประเทศไทยเนี่ยปิดน่านฟ้าห้ามคนเขมรเข้าประเทศเนี่ยมันถูกปล่อยออกมาจากไหน ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้ทราบว่าไอ้ข่าวที่ว่าประเทศไทยปิดน่านฟ้าเนี่ยมันเป็นข่าวปลอมพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกครับบอกว่าถ้าพวกเขาไม่อยากให้เราเข้าประเทศเราก็ไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปที่ประเทศไทยแต่ที่มันแปลกก็คือพวกเขากลับไม่เปิดด่านให้แรงงานกัมพูชาเหล่านั้นเนี่ยออกประเทศไม่เข้าใจว่าพวกเขาจะทำแบบนั้นไปทำไม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าปิดเลยไม่อยากบินไปทำงานที่ประเทศไทยตอนนี้เกลียดพวกมันมากๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยพวกเขาทำอะไรเหมือนเด็กอยากจะทำอะไรก็ทำอยากจะปิดด่านก็ปิดเวลาออกคำสั่งอะไรมาแล้วถ้าหากมันเป็นคำสั่งที่ทำให้ประเทศไทยเสียผลประโยชน์พวกเขาก็จะรีบ ระงับคำสั่งนั้นในทันทีคนเขมรฟังแล้วก็เหนื่อย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแล้วทำไมคุณจะต้องไปแก้ข่าวให้ประเทศไทยด้วยตอนนี้กัมพูชาทุกคนเราอยู่กันได้โดยที่ไม่ต้องไปทำงานที่ประเทศไทยคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าขอบคุณมากที่นำข่าวสารนี้มาบอกได้ยินตอนแรกก็กังวลอยู่เหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าขอบคุณที่ออกมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้สุดท้ายมันก็คือข่าวปลอม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหวังว่าเหตุการณ์ความไม่สงบนี้มันจะจบลงในไม่ช้า คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าบินเข้าไปที่ไทยน่ะบินได้แต่ตอนจะบินออกมานี่นะสิจะบินกลับออกมาได้หรือเปล่าดูอย่างด่านสิก่อนหน้านี้ก็ยังเปิดให้คนเขมรออกนอกประเทศได้แต่ตอนนี้พวกเขากลับปิดเหมือนจะพยายามป้องกันไม่ให้แรงงานเขมรนั้นออกนอกประเทศคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าขอบคุณพี่ชายที่เอาข่าวนี้มาบอกตอนนี้รู้สึกโล่งมากเพราะต้องเดินทางไปทำงานที่ประเทศไทยถ้าอยู่ในกัมพูชาเนี่ยคงจะไม่มีกิน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าควรจะทำคลิปบอกพี่น้องเขมรเราทุกคน พวกคนที่ทำงานที่ประเทศไทยเนี่ยตอนนี้ถ้าอยากจะกลับกัมพูชามันไม่จำเป็นจะต้องนั่งเครื่องอย่างเดียวนะผ่านด่านทางประเทศลาวก็กลับมากัมพูชาได้ทุกคนลองติดต่อสถานทูตเขมรในลาวดู คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าตอนนี้พาสปอร์ตกับวีซ่าหมดอายุแล้วยังสามารถเดินทางผ่านเครื่องบินได้หรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าตอนนี้ต้องการทำพาสปอร์ตใหม่ที่เป็นพาสปอร์ตเกี่ยวกับการทำงานเพราะตอนนี้ใช้พาสปอร์ตชั่วคราวแบบนักท่องเที่ยวมาทำงานที่ประเทศไทยมันหมดอายุไวมากแป๊บๆก็ต้องกลับเขมรอีกแล้ว คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเห็นข่าวตอนแรกก็รู้ในทันทีว่ามันเป็นข่าวปลอมประเทศไทยไม่มีทางปิดน่านฟ้าเพราะเขายังไงก็ต้องมีแรงงานเขมรอยู่ในประเทศไม่งั้นเศรษฐกิจก็จะขับเคลื่อนไม่ได้ ก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันแล้วกันนะครับคืออยากจะบอกว่าจริงๆเนี่ยคอมเมนต์นี่มันมีเยอะกว่านี้มากๆเลยนะครับเพียงแต่คอมเมนต์ที่มันมีมากที่สุดที่น่าสังเกตได้ก็คือคอมเมนต์เข้ามาขอบคุณที่มีการแจ้งข่าวว่าข่าวนี้เนี่ยมันเป็นข่าวปลอมนะครับเอาตรงๆก็คือพวกเขาน่าจะโล่งแหละว่าตอนนี้ยังสามารถเดินทางมาทำงานที่ประเทศไทยได้อยู่ผ่านการบินนะครับทีนี้เรามาอัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์ระหว่างไทยกัมพูชากันหน่อยดีกว่านะครับว่าล่าสุดเนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเรื่องแรกเนี่ยคนเขมรถึงกับงงเลยนะครับเพราะเมื่อวานที่ผ่านมามันมีบทสัมภาษณ์ของผอ.โรงพยาบาลซึ่งโรงพยาบาลนี้เนี่ยก็คือโรงพยาบาลที่รับรักษาผู้บาดเจ็บที่ถูกอ้างว่าโดนทหารไทยเนี่ยโจมตีใส่นะครับ ที่เห็นก็บอกว่ามีตุยไป1แล้วก็บาดเจ็บอีก3เพียงแต่บทสัมภาษณ์ของผอ.โรงพยาบาลเนี่ยพูดเต็มปากเต็มคำเลยนะครับว่ามีแต่คนบาดเจ็บไม่มีคนเสียชีวิตสักคนนะครับซึ่งนะก็งงๆเหมือนกันนะครับว่าอ้าวแล้วที่ไอ้ฮุนมาเน็ตมันบอกว่ามีคนตุยเนี่ยมันยังไงกันแน่วะมันตุยจริงๆหรือเปล่าแต่ก็คงไม่ต้องเสียเวลาไปสืบเสาะหาข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยศพที่อ้างว่าตุยเพราะทหารไทยเนี่ยถูกเผาเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับโอ้โหเผาอย่างไวเลยนะและเรื่องต่อมานะครับก็คือเมื่อคืนเนี่ยมันมีการยืนยันจากนายอันวาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าได้ต่อสายตรงมาถึงนายกอนุทินแล้วก็นายกฮุนมาเน็ตนะครับเพื่อบอกให้ทั้งคู่เนี่ยตกลงกลับมาคุยกันแบบดีๆแล้วก็ทำตามสัญญาสันติภาพกันต่อนะครับซึ่งเห็นเขาบอกว่านายกของทั้งสองประเทศเนี่ยก็ยินดีให้ความร่วมมือกันทั้งสองฝ่ายนะเพียงแต่เรื่องนี้เนี่ยก็เดี๋ยวรอฟังทางเสนูอีกทีก็แล้วกันนะครับว่าจะมีการออกมาชี้แจงยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะก่อนหน้านี้ก็เพิ่งมีการประกาศยุติไอ้สัญญาสันติภาพไปเองไม่ใช่เหรอครับถ้าจะกลับมาทำตามสัญญาสันติภาพอะไรกันอีกรอบนึงเนี่ยมันก็จะดูตลกตลกไปหน่อยหรือเปล่า ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ 1-2 คอมเมนต์ด้วยกันละกันนะจ๊ะแต่ว่าก่อนที่เราจะลาจากกันไปอย่าลืมนะทุกๆคนขอย้ำอีกสักหนึ่งรอบก็แล้วกันเกี่ยวกับหมอนสลบอนตอนนี้มีโปรอยู่นะครับซื้อ1แถม1กันไปเลยไม่ว่าจะเป็นการจับคู่ระหว่างหมอนกับหมอนหมอนกับหมอนข้างหรือว่าเป็นแพ็กเกจครอบครัวซื้อหมอน2ใบแถม1หมอนข้างนะจ๊ะถ้าเป็นแอปดำเนี่ยทุกคนจะต้องไปดูที่ตะกร้าหน้าช่องนะครับแต่ถ้าเป็นแอปสีแดงเนี่ยจะมีตะกร้าปักอยู่ที่มุมล่างซ้ายของคลิปแต่ถ้าเป็นแอปสีฟ้าเนี่ยตอนนี้ยังขายของไม่ได้นะคนติดตามยังน้อยอยู่ถ้าหากใครที่อยากจะสนับสนุนก็เข้าไปกดติดตามให้นาด้วยกันละกันลอง search คำว่าน้าหงอกนะครับถ้าเจอผู้ชายที่ ใส่แว่นตาดำใส่ที่ปิดปากแล้วก็หัวงอกๆเนี่ยก็คือน้าเองนะครับและส่วนสำหรับในคลิปนี้ก็ขอลากันเลยสวัสดีและสวัสดีจ้า